ด่วน ฝนตกหนักถึงหนักมากส่งท้ายอีกสองวัน พร้อมตั้งรับฝนชุดใหม่มาแรง ทุกภาคพร้อมรับมือ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้อีกสองวันรวด ก่อนแนวโน้มฝนจะลดน้อยลงในช่วงต้นเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป ลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ จะเกิดขึ้นในพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศบังคลาเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่ และยังคงมีแนวร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณอ่าวตังเกียอีกหนึ่งลูก ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง มีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งตามแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมากกระจายตัวในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม และบึงกาฬ ส่วนพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวให้ติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขังระยะสั้น ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกตอนบน จากนั้นในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางภาคตะวันออกแถบชายฝั่งและภาคใต้ตอนกลาง จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้วันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยมาก อาจมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค ในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึก ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และทางด้านทิศตะวันออกของภาค ในขณะที่พื้นที่อื่นๆจะไม่มีฝน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญและนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เอาไว้ด้วย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าเมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไปแล้วลมมรสุมจะเริ่มพัดตามระบบแต่ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ส่วนร่องมรสุมหรือร่องฝนเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไป เหลือเพียงอิทธิพลหลักปัจจัยเดียวนั่นคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนลดน้อยลง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก สำหรับบริเวณภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งตามลำดับ โดยฝนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ ฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่ในฝั่งรับลมมรสุม บริเวณหน้าเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสัญญาณของอิทธิพลของลมมรสุมกำลังอ่อน จะปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ หก มิถุนายน แต่เนื่องจากเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำประจำถิ่นเกิดขึ้นบริเวณอ่าวตังเกียและประเทศเวียดนามตอนบน จึงทำให้ลมมรสุมนั้นพาดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราแบบสม่ำเสมอ ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ การกระจายตัวของฝนประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ ถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับหลายพื้นที่ที่มีมวลน้ำสะสมเป็นจำนวนมากไหลบ่าเข้าท่วมผืนนาไร่ ถนนหนทางและอาคารบ้านเรือน แต่อย่างไรก็ดีหลังจากนั้นพบสัญญาณว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ต่อเนื่องยาวๆหลายวันติดต่อกันอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศในแต่ละช่วงวันช่วงเวลารู้ก่อนเตรียมตัวรับก่อนปลอดภัยก่อนนะคะอีกทั้งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายอากาศโดยทั่วไปในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้เอาไว้ว่า ในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกชุกและต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เว้นแต่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากบางแห่ง จากนั้นในช่วงปลายเดือนปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงทั้งนี้เนื่องมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีกำลังค่อนข้างแรงในช่วงต้นและกลางเดือนและจะมีกำลังอ่อนลงในช่วงปลายเดือน ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงต้นถึงกลางเดือนจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงปลายเดือนซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดหมายว่าปริมาณน้ำฝนรวมบริเวณประเทศไทยส่วนใหญ่จะสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสิบ เว้นแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะใกล้เคียงค่าปกติ ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงใกล้เคียงค่าปกติ ข้อควรระวังในเดือนมิถุนายนมักจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือด้านทิศตะวันตกและเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งจะส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นในบางช่วงทำให้ประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารพยากรณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนหากมีสัญญาณสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปและยังคงเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศล่วงหน้าอย่างใกล้ชิดหากมีเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ